สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคน วันนี้พบกับคุณครูขนมจีนนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทย ก่อนอื่นนะคะครูขออนุญาตแชร์หน้าจอก่อนนะคะ อ่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมา เรียนนะคะ ชนิดของคำนะคะ ชนิดของคำนะคะ อ่าจากคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับคำบุพบทไปแล้วคำสันธานแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอน คำอุทานนะคะ เด็กๆคำอุทานเนี่ยครูเชื่อเลยว่าเด็กๆทุกคนต้องเคยอ่าพูดหลุดออกมาจากปากแน่นอนนะคะอ่าไปดูกันว่าคำอุทานคืออะไรนะคะ คำอุทานเป็นคำที่เปล่งออกมานะคะ เพื่อแสดงความรู้สึก เช่นตกใจนะคะ เสียใจดีใจนะคะ โดยจะมีเครื่องหมายนะคะอัศเจรีนะคะ ก็คือเป็นเครื่องหมายที่เราชอบเรียกว่าเครื่องหมายตกใจนะคะอ่าเครื่องหมายแบบนี้นะคะ อยู่ด้านหลังคำเสมอ นั่นเอง เช่นคำว่า โอ๊ยนะคะ ถ้าเวลาเราเขียนโอ๊ยนะคะ เด็กๆ เราจะต้องมีเครื่องหมายอัศเจรีนะคะ โอ๊ยเจ็บขานะคะ แสดงความรู้สึกว่าเจ็บปวดนั่นเองนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะอ่ะมาดูกัน ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นชัยโยนะคะ ดีใจชัยโย สอบได้ที่หนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งชัยโยนะคะ ก็ต้องมีเครื่องหมายอัศเจรีอยู่ด้วยนะคะ อ่าอย่างเช่นตัวอย่างเขาบอกว่าอะไรชัยโย ฉันเจอตุ๊กตาและกระเป๋าของฉันแล้วนะคะ อ่าเห็นไหมว่าอ่า คำอุทานก็คือคำว่าชัยโยนั่นเองนะคะ อ่ามาดูตัวอย่างข้อที่สองนะคะโธ่น่าสงสาร ถ้าลูกแมวตัวนี้ไม่ตกลงไปในท่อ ระบายน้ำก็คงจะไม่บาดเจ็บนะคะ เห็นไหม คำว่าโถนะคะคำว่าโถ ก็เป็นคำอุทานนะคะ โอ้โห ของหวานเยอะมาก ฉันไม่รู้ว่าจะเลือกรับประทานขนมเค้กบนโต๊ะ หรือไอศครีมในตู้ก่อนดีนะคะคำว่าโอ้โหนะคะ ก็คือคำอุทานนั่นเองนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะสำคัญเลยเวลาเราเขียนคำอุทานจะต้องมีเครื่องหมายอัศเจรีนะคะ อยู่ด้วยนะคะ ต่อท้ายเสมอเลยนะคะ เห็นไหม อ่ะมาดูตัวอย่างข้อที่สี่ อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว วันนี้ฉันต้องไปซื้อข้าวสารที่ตลาด เพราะข้าวสารที่บ้านหมดแล้วนะคะคำว่าอ๋อตรงนี้นะคะ ก็ คือคำอุทานนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดใบงานของเราไม่ยากเลยนะคะคำอุทานเป็นคำพูดที่พวกเราเนี่ยเปล่งเสียงออกมาแสดงว่าอ่ะแสดงให้รู้ว่าเรากำลังเจ็บปวดนะเรากำลังดีใจเรากำลังเสียใจนะคะซึ่งก็จะเป็นคำอุทานสั้นๆนะคะแล้วก็เวลาเราเขียนเนี่ยที่สำคัญเลยนะคะก็คือจะต้องมีเครื่องหมายนะคะเครื่องหมายอัศเจรีอยู่ด้วยนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะไม่ยากก็คือให้นักเรียนนะคะขีดเส้นนะคะโยงคำอุทานให้สัมพันธ์กับประโยคที่กำหนดให้นะคะ อ่ะอย่างเช่นคำว่าโอ๊ยนะคะคำว่าโอ๊ยเด็กๆลองดูซิว่าเด็กๆจะไปโยงคู่กับคำไหนได้บ้างนะคะโอ๊ยนะคะ ลองดูข้อความลองดูประโยคนะคะลองอ่านดูใครนำอาหารมาไว้ตรงนี้ หรือว่าโอ๊ยฉันสอบได้ที่หนึ่งถูกไหมไม่ถูกนะ โอ๊ยเจ็บขาจังเลย ได้ไหมคะอ่าอันนี้ได้นะคะก็ อ่าโยงเส้นคำว่าโอ๊ยนะคะ กับคำว่าเจ็บขาจังเลยนะคะ เรื่องนี้ไม่ค่อยยากนะคะคำอุทานเป็นคำพูดนะคะที่แสดงนะคะแสดงให้เรารู้ว่าเขากำลังดีใจเขากำลังเสียใจนะคะ ส่วนใหญ่นะคะตรงเนี้ยคำอุทานเนี่ยจะใช้ในการเขียนการ์ตูนเยอะถ้าใครอ่านพวก หนังสือการ์ตูนเยอะๆเนี่ยนะคะจะเจอคำเหล่านี้นะคะจะเจอคำอุทานค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนรู้กันนะคะว่าคำอุทานที่พวกเราพูดกันนะคะ อ่าก็คือแสดงให้เรารู้ว่าเขากำลังดีใจเสียใจนะคะ หรือว่ากำลังเศร้าอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะใช้คำอุทานได้นะคะ อ่าวันนี้นะคะครูก็มาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับคำอุทานเด็กๆก็ลองทบทวนหาความรู้เพิ่มเติมนะเพราะคำอุทานเนี่ยก็มีมาก มากกว่าที่ครูสอนนะคะเด็กๆก็สามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะคะแต่ที่เราจะเรียนรู้กันนะคะก็จะมีประมาณนะคะคำประมาณที่ครูให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะก็จะ เป็นคำที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆนั่นเองนะคะซึ่งเวลาเราเขียนนะคะเขียนพวกเรื่องสั้นเขียนพวกบทความนะคะหรือเขียนเล่าเรื่องต่างๆนะคะก็อาจจะมีการใช้คำอุทานเข้าไปร่วมด้วยเพื่อให้เกิดอรรถรสนะคะเกิดความสนุกสนานนะคะในเนื้อเรื่องนะคะ อ่าวันนี้นะคะครูก็ให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับคำอุทานไปแล้วนะคะเด็กๆก็อย่าลืมไปทบทวนเกี่ยวกับคำบุพบทนะคะหรือว่าคำสันธานด้วยนะคะที่เราเรียนมานะคะซึ่งก็มีความเกี่ยวเนื่องกันมานะคะวันนี้นะคะก็ ครูก็มาให้ความรู้เพียงเท่านี้นะคะช่วงนี้เด็กๆก็จะออกไปไหนนะคะพยายามใส่แมสดูแล ร่างกายตัวเองด้วยนะคะแล้วก็หมั่นล้างมือให้สะอาดนะคะจะหยิบจับทานอาหารรับประทานอาหารนะคะก็ควรที่จะล้างมือให้สะอาดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ